ศิษยานุศิษย์สายมูแห่จองคิวมีทั้งนอนรอทั้งคืนเพื่อเช่าวัตถุมงคลเกจิดัง ทำเอาวัดแทบแตกหมดภายในหนึ่งชั่วโมงและของไม่พอกับความต้องการของลูกศิษย์อีกด้วยแต่ก็ไม่พ้นได้ลุ้นเลขเด็ดขันน้ำมนต์และเลขบัตรคิวเผยมาแล้วดีปลดหนี้ได้บางส่วนแล้ว เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าเฉลิมฤทธิ์ คูเนสโกได้โพสต์ข้อความว่าสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตนหมดภายในหนึ่งชั่วโมงวันนี้พระอาจารย์ขออภัยและขอโทษจากใจครับ ที่สร้างเสือรุ่นแรกไม่พอกับความต้องการของญาติโยมศิษยานุศิษย์ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าสร้างน้อยและไม่พอรองรับศรัทธาญาติโยมที่มีต่อพระอาจารย์ที่มาในวัดในวันนี้ขอโทษจากใจครับปีหน้าเริ่มกันใหม่ครับจะทำให้ดีกว่าเดิมขออภัยจริงๆขอให้ทุกท่านโชคดีครับอย่าว่ากันนะครับขออภัยจริงๆจากนั้นก็ได้มีลูกศิษย์ต่างเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสเดินทางเข้าไปร่วมในพิธีภายในวัดดอนทองตำบลวัดโบสถ์อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี พบศิษยานุศิษย์กว่าพันคนกำลังนั่งรอคิวบูชาเสือตะปบทรัพย์รุ่นแรกของพระอาจารย์เฉลิมฤทธิ์คุเนสโกหรือพระอาจารย์เอแห่งวัดดอนทองสิ่งโด่งดังเรื่องอาบน้ำมนต์เจิมหน้าและเจิมมือเปิดโชคลาภค้าขายจนเป็นที่รู้จักกันด้านสายมูแห่งจังหวัดชลบุรีซึ่งเสือตะปบทรัพย์นี้ ได้มีการจัดสร้างเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น ทำให้เป็นที่ต้องการของศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมในพิธีและมารอเช่าซึ่งมีทั้งมานอนรอแบบค้างคืนกันเลยทีเดียว หลังจากเสร็จพิธีนั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกแล้วศิษยานุศิษย์ต่างพากันมารอเช่าเต็มศาลาวัดทำเอาวัดแทบแตกหลังจากเปิดให้เช่าได้ไม่ถึงชั่วโมงเสือหมดเสียแล้วไม่พอต่อความต้องการของศิษยานุศิษย์ที่มารอจนพระอาจารย์เอต้องมาโพสต์ลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวเพื่อขอโทษศิษยานุศิษย์ที่มารอตั้งแต่เช้าแต่ไม่ได้เสือแต่หลายคนก็มีของติดมือกลับบ้านกันทุกคนไม่ผิดหวังต่างมีลุ้นเลขขันน้ำมนต์และเลขบัตรคิวที่มากดกันเอาไว้จากการสอบถามนายเอกเล่าให้ฟังว่าตนได้เดินทางมารอบัตรคิวตั้งแต่ห้าทุ่มของเมื่อคืนมานอนรอในวัดเพื่อรอรับบัตรคิวตอนเช้าตนดีใจมากที่ได้เสือมาไว้บูชาเพราะศรัทธาพระอาจารย์มากหลังจากได้มาอาบน้ำมนต์แล้วเจิมมือก็มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตจึงอยากได้วัตถุมงคลได้ติดตัวไว้ส่วนนางสาวพัชราจันทองอายุสี่สิบเก้าปีและนายบุญศักดิ์จันทองอายุสี่สิบปีและเล่าให้ฟังว่า ตนเองนั้นเดินทางมาจากปินบุรี วันนี้ได้มารออาบน้ำมนต์เจิมหน้าและเจิมมือตนได้ทำมาแล้วหกครั้งและครั้งนี้รู้ว่าจะมีการปลุกเสกเสือจึงเดินทางมารอคิวเพื่อเช่าเสือตระปบทรัพย์เพราะตนได้มาอาบน้ำมนต์เจิมมือในแต่ละครั้งพอกลับไปก็มีโชคมีลาภทุกครั้งจนสามารถปลดหนี้ได้ล่าสุดเอามือถือมาเจิมก็มีงานเข้าตลอดเวลาทำให้ตนเองต้องมาอีกเพราะมาแล้วสมหวังเรื่องโชคลาภและครั้งนี้ก็ไม่พลาดที่จะเสี่ยงดวงกับเลขบัตรคิวที่ตนได้ไว้นั่นก็คือหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าและก็หนึ่งศูนย์เก้าและที่สำคัญคือเลขในขันน้ำมนต์จากพระอาจารย์ที่ทำพิธี ตนก็จะได้เอาไปเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมนี้อีกด้วย
มนต์แล้วก็มาเช่าเสือค่ะ
อืมเห็นบอกมาหลายครั้งแล้ว
ใช่มาหลายครั้ง
อ๋อมา ห้าครั้งแล้วค่ะ
มาหลายครั้งก็ถูกทุกครั้งที่มา
เจิมห้าก็
ที่ที่มานี่เราได้อะไรกลับไปครับ
ค่ะก็ได้บุญบารมีของพระอาจารย์นะคะ
อืมมาแต่ละรอบเราทำอะไรมั่ง
ก็เจิมแล้วก็ทำบุญไหว้พระอาบ
อาบ
อืม
น้ำมนต์
น้ำมนต์
พอกลับไปมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ
มีค่ะ คือ
ยังไงมั่ง
ก็ได้ปลดหนี้นิดๆหน่อยๆก็ยังดี
อืมก็คือได้โชคได้ลาภประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
โชคได้ลาภ
อ๋อบ่อยไหมครับได้ได้โชคลาภบ่อยไหม
แล้วก็ ให้อาจารย์เจิมโทรศัพท์ก็มีงานเข้าตลอด
อ๋อ
อืม
อืมครับผมวันนี้ก็เลยตั้งใจมาอีกรอบ
ค่ะ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆมา
อ๋อครับผมไหนโชว์บัตรคิวหน่อยฮะโชว์บัตรคิวหน่อยฮะ โชว์บัตรคิวหน่อยอ๋อ
คิวบัตรคิวอันนี้ตั้งใจมาบูชา
อันนี้เลขเลขบัตรคิวที่ได้นี่มีการจะไปเสี่ยงโชคไหมเนี่ย
มีค่ะแน่นอนค่ะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้แล้วก็ได้แล้วค่ะนี่
ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ๋อครับ
News24 วิสารชลบุรีภาพข่าวเดวราทิพย์ศรีรายงาน